ซีนที่ทำให้เราตกใจนะคะก็คือการเคลียร์ใจกันระหว่างชีอันและแทโอค่ะ ว่าตอนนี้ Singles Inferno 4 EP 9 ถึง EP 10เป็น 2 EP นะคะที่รู้สึกว่าเราจะเป็นไบโพล่าหรือเปล่า มันมีหลากหลายอารมณ์มากเลยค่ะ หลังจากที่ทั้ง 3 คู่นะคะ เดินทางสู่เกาะสวรรค์ค่ะ มันก็มีมวลอะไรแปลกๆนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ มันอึมครึมไม่สดใสอย่างเกาะสวรรค์ล่าสุดที่ผ่านมา โดยเฉพาะซีนขึ้นฮอลนะคะ ที่จับให้ชีอันและจองซูนั่งใกล้กันเหมือนมันจะมีเคมีอะไรบางอย่างนะคะที่ต่างฝ่ายเนี่ยต่างแอบซ่อนเอาไว้ ที่สำคัญค่ะการที่จองซูเนี่ยเลือกยูจินมาเกาะสวรรค์เนี่ยค่ะเพราะคิดว่ายูจินเนี่ยเป็นคนที่ร่าเริงค่ะแล้วก็น่าจะอยู่ด้วยแล้วไม่เครียด ซึ่งเอาจริงๆนะคะเราเนี่ยรู้สึกชอบตอนที่จองซูอยู่กับยูจินค่ะ เหมือนเขาเนี่ยเป็นอีกคนนึงไปเลยนะคะดูสบายๆแล้วก็เปิดเผยสื่อสารอะไรตรงๆไม่อ้อมค้อมค่ะ ซึ่งมันเป็นมุมที่เราเพิ่งเคยเห็นจากจองซู ส่วนคู่ที่รู้สึกว่าตึงสุดนะคะ ก็คงจะเป็นจุนซอและชีอันค่ะ มันเป็นเดทที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ทางการสนทนาสายตาของชีอันนะคะที่เมินหน้าหนีถึงหลายครั้ง เริ่มตั้งแต่โต๊ะอาหารนะคะ ที่นางเนี่ยสัมผัสได้ถึงความเย็นชาของจุนซอค่ะ และสิ่งที่พุ่งปรี๊สุดๆนะคะ คงน่าจะเป็นซีนที่ทั้งสองคนเนี่ยค่ะ มาปะกันที่คลับอะค่ะ บรรยากาศทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยค่ะ แถมตอนเล่นเกมนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดูแล้วอึดอัดมากเลยค่ะ ยูจินกับจองซูนะคะ ดูจะ tag team กันได้ดีค่ะ แต่ตัดกลับไปอีกคู่นึงนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่กันตลอดเลยค่ะ เราเนี่ยโคตรสงสารชีอันเลยนะคะ ซีนนั่งรถของทั้งคู่อะค่ะ ตอนมาเนี่ยก็คือจับมือบนรถกันฉ่ำเลย แต่ตอนขากลับค่ะทั้งคู่เนี่ยนั่งห่างกันไปเลยค่ะ พร้อมสีหน้าที่เรียบเฉยนะคะ ถือเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคู่จุนซอและชีอันค่ะ สุดท้ายนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็เลือกที่จะมาคุยกันแบบเปิดใจอีกครั้งค่ะ ก่อนที่จะเข้านอน จุดที่น่าสนใจระหว่างการสนทนานะคะ ก็คือชีอันเนี่ยมีการดึงเสื้อคลุมของจุนซอมาปิดให้เรียบร้อยค่ะ ประหนึ่งว่านี่แฟนชนะฉันห่วงไม่อยากให้ใครเห็นค่ะส่วนฝั่งพิธีกรนะคะที่ดูจะหงุดหงิดที่สุดในพฤติกรรมของจุนซอค่ะ คงเป็นคุณดาฮีนะคะที่ออกรสออกชาติในการวิจารณ์อย่างหนักค่ะ ในความไม่น่ารักของจุนซอ ส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่าจุนซอเนี่ยคงคิดว่าสนิทกับชีอันอยู่ประมาณนึงแล้วอะค่ะ เขาจึงปล่อยความเป็นตัวเองออกมาจนเยอะเกินไป เลยลืมว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็คาดหวังในการเดทแต่ละครั้งมากขึ้น การใส่ใจและความสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยค่ะ ซึ่งจุนซอพลาดตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะค่ะ คู่มาซ้ำอีกหนึ่งคู่เนี่ยนะคะก็คือแทฮวาและจียอนค่ะ เป็นคู่ที่หักมุมจนรู้สึกอยากกระโจนออกจากเรือแบบเร่งด่วนค่ะ เฮ้ยแบบมันรู้สึกว่ารายการแม่งตัดต่อแกล้งคนดูนี่หว่า ให้เห็นถึงความโรแมนติกเนี่ยค่ะแต่อีกมุมนึงค่ะทั้งคู่เนี่ยก็กลับดูมีปัญหา มันจึงลิงก์ไปนะคะแอบนึกถึงตอนที่จียอนเนี่ยค่ะคุยกับแทฮวานก่อนจะเลือกว่าอยากให้เขาเนี่ยรอไปคุยกับคนอื่นบ้างนอกจากเธอนะคะซึ่งลึกๆในใจเนี่ยคือแทฮวานเนี่ยกลายเป็นคนที่เธอไม่อยากจะสานต่อแล้วอะค่ะหนำซ้ำเนี่ยการไปรอบ2ยิ่งกลับทำให้แทฮวานยิ่งดูแย่มากขึ้นไปอีกค่ะจากบทสนทนาตรงสระน้ำนะคะที่ร่ายถึงความฝันของตัวเองเป้าหมายนะที่รู้สึกว่ามันโอเวอร์เกินไปไหมและอีกอย่างนะคะการเล่าโดยที่ไม่ถามอีกฝ่ายกลับเลยเนี่ยมันทำให้บทสนทนาดูน่าเบื่อค่ะซึ่งเราเนี่ยรู้สึกว่าคู่นี้น่าจะจบลงเพียงเท่านี้แน่เลยค่ะ ตัดมาที่เกาะนรกนะคะมันก็มีอะไรว้าวๆที่ทำให้เรารู้สึกยิ้มได้บ้างค่ะถึงความในใจของไฮเยจินที่มีต่อจงฮุนค่ะกลายเป็นคู่ใหม่ที่ทำให้เรารู้สึกอยากเชียร์ทั้งคู่นะคะการพูดคุยที่ตรงไปตรงมาค่ะเปิดความรู้สึกให้อีกฝ่ายได้รับรู้อย่างชัดเจนถือเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะแต่ไม่นานนะคะความตึงเครียดก็กลับมาอีกรอบค่ะเมื่อดงโฮนะคะกำลังถูกเกมรุกจากสองสาวค่ะซึ่งคนที่ดูมุ่งมั่นที่สุดก็คือแฮรินนะคะส่วนตัวเนี่ยเราแอบเชียร์แฮรินมากกว่าอารินนะคะเราว่าดงโฮกับอารินเนี่ยมีลักษณะนิสัยที่คล้ายกันจนเกินไปนะคะแต่ว่าเวลาที่แฮรินเนี่ยอยู่กับดงโฮเนี่ยค่ะรู้สึกว่าการคุยของเขาเนี่ยมันมีชีวิตชีวาสดใสอะค่ะแล้วบุคลิกของแฮรินเนี่ยที่มีความ alert นะคะมันทำให้อยู่ด้วยกันแล้วลงตัวกว่าค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะกลับมาเกาะนรกค่ะความบันเทิงก็เริ่มต้นขึ้นเนี่ยค่ะเมื่อชีอันค่ะเดินไปหาสาวๆอีกห้องนึงพร้อมระบายความรู้สึกที่มีต่อเดทครั้งล่าสุดค่ะซึ่งเธอรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะแถมในห้องนั้นนะคะยังมีมินซอนที่รู้สึกว่าแอบปั่นอยู่นิดๆนะคะการเผาจุนซอค่ะก็ได้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยจนเรารู้สึกว่าจุนซอนายเละแล้วอะค่ะแต่ในการเมาส์ครั้งนี้นะคะก็ทำให้รู้สึกอีกว่า ชีอันน่ะดูคาดหวังกับจุนซอไว้เยอะนะคะแต่พอไม่ได้ดังใจเนี่ยก็เลยทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดค่ะต่อจากนั้นนะคะก็มีการแข่งเกมของฝ่ายหญิงค่ะในการแข่งดันกันตกน้ำนะคะเพื่อแลกตั๋วไปเกาะสวรรค์ค่ะเพราะว่าเกมนี้มันโหดไปไหมสำหรับผู้หญิงนะคะในการปะทะกันแบบจังๆโดยไม่มีอุปกรณ์ safety ค่ะมีแค่ถุงมือเองนะคะขนาดเกมของผู้ชายอะค่ะยังมีผ้าผูกเพื่อไม่ให้โดนตัวกันแบบเต็มๆเอาจริงๆนะคะมันควรมีอุปกรณ์แบบกระบองนวมให้มันดูดันกันมากกว่านะคะผลการแข่งขันค่ะก็ไม่ได้พลิกโผจนน่าตกใจนะคะชีอันชนะเหมือนเดิมค่ะจุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ค่ะตอนที่มินซอนเนี่ยแข่งกับแฮรินนะคะจุนซอนเนี่ยเชียร์ออกหน้าออกตานะคะคอยบอก trick การต่อสู้จนชีอันเนี่ยต้องมองตามเลยค่ะ ซีนที่ทำให้เราตกใจนะคะก็คือการเคลียร์ใจกันระหว่างชีอันและแทโอค่ะ ว่าตอนนี้เธอสนใจแค่จุนซอและจองซูค่ะ ในความเห็นเรานะเรามองว่า ทั้งที่ชีอันเนี่ยค่อนข้างที่จะ fail กับการเดทครั้งล่าสุดนะคะแถมยังโดนปั่นอีกอะแต่ทำไมจุนซอยังอยู่ใน choice ของเธอค่ะ แต่เลือกตัดแทโอออก แสดงว่าจุนซอเนี่ยมีผลต่อชีอันเหมือนกันน่ะ สุดท้ายค่ะซีนนี้ก็มีให้เห็นจนได้นะคะ จากที่บอกไว้คลิปก่อนเนี่ยค่ะว่ามันจะต้องมีซีนเคลียร์กันของสองคนนี้นะคะ มินซอนกับจุนซอค่ะ ซึ่งชัดเจนมากเลยนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยจุนซอก็ได้เลือกชีอันไปแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีทางเปลี่ยน ซึ่งมันเป็นการคุยที่ดูแฟร์ๆดีค่ะ และที่สำคัญค่ะก่อนจบโคตรหงุดหงิดอะค่ะ ทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าว่ามึงจะดึงเวลาเพื่อเวลาเหลือตั้ง 6 นาทีนะคะแม่งก็ใช้ดนตรีตัดโน่นดึงนี่นะคะพิธีกรเนี่ยก็ขัดจังหวะตลอด วิเคราะห์อยู่นั่นเลยค่ะ สุดท้ายค่ะก็ตัดจบแบบค้างๆเรียกได้ว่าแบบอยากจะดูตอนต่อไปแล้วอะค่ะ EP ต่อไปค่ะแน่นอนว่าแฮรินต้องเลือกดงโฮค่ะ เพราะมีอยู่ในตัวอย่างอยู่แล้วนะคะ ส่วนยูจินเนี่ยคิดว่าน่าจะเลือกเป็นแทโออะค่ะ เหมือนทั้งสองคนเนี่ยก็ดูสนิทกันนะคะ และอาจจะเป็นการให้ของขวัญปลอบใจแทโอที่เพิ่งผิดหวังมาค่ะ ส่วนชีอันนะคะ ทุกคนว่านางจะเลือกใครอะคะ ส่วนเรานะเราคิดว่าน่าจะจุนซออะค่ะ จากที่สังเกตมาหลาย EP นะคะ skinship ของคู่เนี้ยมันมีอะไรที่เกินคนคุยไปแล้วอะค่ะ มันไม่ใช่คนแบบเพิ่งจีบกันน่ะ มันมีการหึงหวง ทะเลาะกันเคลียร์กัน คิดว่ามันคืบหน้าไปเยอะแล้วอะค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าชีอันจะเลือกใครคะ และสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกันกดไลค์แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ